กราบสวัสดีนะครับผมคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Nexus นะครับก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับในการลากหัวของปืนลูกซองยาวนะครับก็คือ M1040 นั่นเองนะครับก็ปืนนี้นะครับเป็นปืนที่อยู่กับ Free Fire มานานแล้วเช่นกันนะครับเป็นปืนลูกซองแน่นอนต้องยิงระยะใกล้นะครับ ก็ ขออภัยนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับหรือว่าห่างหายกันมานานนะครับก็มีเรื่องบางอย่างที่ต้องทำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลยแล้วกันปืนลูกซองเนี่ยเป็นปืนที่สายไฮไลท์เนี่ยทุกคนต้องใช้แน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นซองยาวนะครับหรือว่าจะเป็น SPAS นะครับส่วนตัวผมชอบ SPAS มากกว่านะครับไม่รู้อะไรดี <laughs> ก็ ปืนนี้เนี่ย ดีที่สุดนะครับในการยิงก็คือให้คุณผู้ชมนะครับ ยิงระยะใกล้นะครับผมแล้วก็มีระยะกลางนะครับระยะไกลก็ยิงได้เช่นกันนะครับ ผมจะมาแนะนำระยะไกลก่อนนะครับไกลนี่ประมาณนี้นะสำหรับผมเนี่ยไกลประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าระยะประมาณนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นกลางหรือไกลนะผมจะเรียกมันไกลแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ ตรงนี้นะครับผมก็ระยะประมาณนี้เนี่ยเราสามารถลากธรรมดาได้นะครับก็คือลากประมาณนี้ เหมือนธรรมดาทั่วไปเลยนะครับมันก็โดนหัวได้แล้วนะครับเนี่ยมันจะเลยหัวด้วยซ้ำนะครับเนี่ย ปั้งนี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคส่วนถ้าเราจะขยับไปสักนิดนะครับ ก็แนะนำนะครับถ้า <coughs> มือถือของผู้ชมไม่ได้ DPI เยอะขนาดนั้นนะครับก็ให้ลากเป็นตัว J นะครับก็คือเทคนิคตัว J นะครับสำหรับใครไม่รู้จักก็คือการที่เราแบบกด ปุ่มยิงแล้วก็หมุนนะครับผมเป็นตัว J แบบนี้นะครับผมจะขึ้นให้นะครับปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับก็เราสามารถมาใช้กับตัวนี้ได้เช่นกันมันก็โดนหัวนะครับโดนหัวง่ายด้วยนะครับ ง่ายกว่าลากธรรมดาอีกนี่เห็นไหม ถ้าเล่นในไฮไลท์เรา <laughs> ยิงแล้วมันแบบโดนหัวทุกนัดเนี่ย มันจะแบบสุดยอดนี่ perfect มากนะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะสำหรับระยะกลางๆนะครับ ก็ระยะใกล้นะครับก็ตัว J เช่นกันเลยนะครับแต่ว่า คุณผู้ชมต้องวางเป้าไว้ลืมบอกนะครับการวางเป้าเนี่ยให้วางไว้ข้างๆตัวนะครับหรือว่าให้มันขึ้นแดงแบบนี้ก็ได้เราสามารถลากขึ้นได้เช่นกันเลยนะครับอันนี้ระยะใกล้นะครับนี่นะครับเราสามารถใช้ตัว J ในการลากได้เช่นกันนะครับ ก็ สำหรับการฝึกนะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมแบบ วิ่งไปแล้วก็ กระโดดยิงแบบนี้นะครับผมวิ่งไปกระโดดยิงปึ้งอะไรงี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไปหัดยิงแบบปึ้ง ปึ้งแบบเนี้ยศัตรูมันไม่ยืนให้เรายิงหรอกครับศัตรูมันก็จะสวนเราแน่นอนนะครับเราก็จะเป็นกล่องประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมกระโดดยิงนะครับถ้าใครแบบ มีแบบปุ่มอะไรที่สามารถกระโดดยิงได้นะครับผมเคยสอนไว้แล้วล่ะการตั้งอะไรนะครับนี่ ก็สามารถกระโดดยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพอเราฝึกไปสักพักหนึ่งเราก็ไปเล่นในฟรีสไตล์แบบไอ้นี่เลยนะครับ ก็อย่าฝึกตรงนี้มากเกินไปนะเพราะว่าศัตรูไม่ยืนอยู่เฉยนะครับ <laughs> คือเราแบบฝึกจนชินไงชินที่ศัตรูยืนอยู่เฉยอะไรอย่างนี้นะครับก็ให้ไปฝึกยิงแบบเจอกับศัตรูจริงๆบ้างนะครับเพราะว่าศัตรูมีวิ่งมีเดินมีอันนี้แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปยิงในอันนี้ดีกว่านะครับไป ยิงในฟรีสไตล์ดีกว่านะ มันจะเจอแล้วเนี่ยตัวนึงเนี่ย ปัง ไหนไหม อ่ะโอเคตาย <laughs> ตายแล้วตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมเราสามารถลากเอาเป้าวางไว้ข้างๆแล้วก็ตัว J ได้นะครับมันก็จะโดนหัวทุกนัดนะเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ โอเคนะครับสรุปง่ายๆก็คือใช้ตัว J นะครับผมเมื่อเจอศัตรูที่แบบเดินอยู่อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะกระโดดอยู่นะครับถ้าศัตรูแบบยืนนิ่งเราก็สามารถแบบลากธรรมดาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว J ได้นะผมคิดว่าตัว J เนี่ยมั่นใจสุดแล้วเนี่ยยังไงก็โดนนะครับ หรือว่าจะลากธรรมดาแบบปึ้งแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเทคนิคการยิงหัวนะครับ การวางเป้าเนี่ยก็วางให้แบบข้างๆตัวศัตรูอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าถ้าเราสามารถวางไปที่ตัวศัตรูได้เราก็วางไปเลยนะครับยังไงก็ยิงโดนหัวนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับการลากเนี่ยอย่าไปลากแบบปึ๊กอย่างนี้นะครับไม่ใช่การกระตุกนะครับแต่ว่าเป็นการลากนะครับการลากไม่ใช่การกระตุกนะครับผมการกระตุกเนี่ยมันแบบมันจะเป็นแบบนี้ ปึ้งปึ้งปึ้งอะไรอย่างนี้นะครับถ้าสังเกต RUK ตอนเขาลากเนี่ยเขาแบบ smooth มากนะครับก็คือปื๊ดแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่ปึกปึกแบบนี้นะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปการสอนปืนลูกซองนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะครับคือมันไม่ได้โดนหัว 100% นะครับแต่ว่ามันจะมีโอกาสโดนหัวเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับวันนี้ผมเน็กซัสก็ขอกราบสวัสดีนะครับผม
If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was only stepping halfway, now it's back to full throttle.